สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
นักกฎหมายนายไพศาลพืชมงคลโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่า บิ๊กโจ๊กให้การต่อปปช.ยืนยันป่วยทิพย์เช่นเดียวกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ขณะเดียวกันมีข่าวว่าคณะตรวจสอบไต่สวนของปปช.ได้ทำการตรวจสอบไต่สวนเสร็จแล้ว มีความเห็นพร้อมกันว่าคดีป่วยทิพย์มีมูลและสามารถชี้มูลความผิดได้เตรียมส่งคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่ลงมติชี้มูลความผิดกล่าวรูด แม้ว่าโรงพยาบาลตำรวจจะยังไม่ส่งเวชระเบียนแต่คณะตรวจสอบไต่สวนก็เห็นว่าพยานบุคคลและพยานหลักฐานอื่นทั้งหมด ฟังได้แล้วว่าเป็นการป่วยทิพย์และการไม่ส่งเวชระเบียนนั้นก็รับฟังได้ว่าเป็นการจงใจบิดเบือนพยานหลักฐานซึ่งสมอ้างว่าไม่มีการตรวจรักษาแต่ประการใดเพราะถ้ามีการตรวจรักษาพยาบาลก็ต้องมีการบันทึกเวชระเบียนไว้การที่ไม่ส่งเวชระเบียนโดยอ้างว่าไม่มีก็เป็นข้อเท็จจริงที่ยืนยันได้ว่าไม่มีการตรวจรักษาจริงจึงเป็นการป่วยทิพย์ ขณะเดียวกันมีข่าวว่ามีบิ๊กโม่งสั่งคณะตรวจสอบไปสวนว่าให้ทำเรื่องเป็นที่ยุติ ว่าคดีไม่มีมูลความผิดถ้าหากไม่เสนอยุติเรื่องก็จะไม่มีการนำเสนอต่อคณะกรรมการปปช.การที่มีข่าวเช่นนี้หรือสนั่นขึ้นมาก็เป็นที่คาดหมายว่าคณะตรวจสอบไปสวนจะยืนยันความคิดเห็นเดิมแม้จะไม่เสนอก็เป็นความรับผิดชอบของผู้มีหน้าที่นำเสนอในที่สุดก็จะฝืนกระแสสังคมไม่ได้ ก่อนหน้านี้นักกฎหมายนายไพศาลพืชมงคลโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าด่วนโหมกระหน่ำมาจากทุกทิศล่าสุดคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐรับตรวจสอบการส่งตัวผู้ต้องขังจากเรือนจำไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วและเตรียมเรียกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์และบิ๊กโจ๊กไปให้ถ้อยคำในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ ก็บอกแล้วไงเรื่องนี้บานเป็นกระด้งและจะมีคนจำนวนมากติดคุกติดตารางกันเป็นแถว ก่อนหน้านี้นักกฎหมายนายไพศาลพืชมงคลโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าด่วนปปช.เตรียมแจ้งความจับผู้บริหารโรงพยาบาลตำรวจทหารฝ่าฝืนไม่ยอมส่งเวชระเบียนการรักษาคนไข้ชั้น14โดยได้ขอแล้วถึง3ครั้งก็ไม่ยอมส่งมอบให้แสดงเจตนาชัดเจนว่าต้องการปกปิดการกระทำความผิดการกระทำแบบนี้ยิ่งกว่ายิ่งสอบพิรุธ และยิ่งอาจจะลากผู้อื่นเข้ามาติดร่างแหกันอีกจำนวนมากอย่างแน่นอนที่สำคัญเรื่องนี้ไม่มีการร้องขอให้นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดการส่งเวชระเบียนแล้วเมื่อไม่มีการปฏิบัติความรับผิดจะตกไปอยู่กับนายกด้วยอย่าทำเป็นเล่นไป ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา นักกฎหมายนายไพศาลพืชมงคลโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าด่วนอดีตสสหลายสมัยพรรคประชาธิปัตย์เตรียมร้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ขอให้ไต่สวนว่าการที่กรมราชทัณฑ์นำตัวนายทักษิณจากเรือนจำไปที่โรงพยาบาลตำรวจผิดกฎหมายเพราะไม่ได้ร้องขออนุญาตต่อศาลก่อน และการไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นไม่ถือว่าเป็นการถูกจำคุกจึงไม่เข้าเงื่อนไขที่จะขอพักโทษกรมราชทัณฑ์จึงต้องบังคับการลงโทษต่อไปตามคำพิพากษาและพระบรมราชโองการที่ให้นายทักษิณชินวัตรต้องถูกจำคุกต่อไปอีก1 ปี จึงขอให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทำการไต่สวนและออกหมายจับและออกหมายขังตามคำพิพากษาและตามพระบรมราชโองการโดยอ้างว่าการไปพักที่โรงพยาบาลตำรวจ180 วันนั้นไม่ใช่การจำคุกตามคำพิพากษาจึงไม่เข้าเงื่อนไขที่จะได้รับการพักโทษ เรื่องนี้นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสหลายสมัยของพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้ยื่นคำร้องเมื่อศาลทราบแล้วศาลต้องทำการไต่สวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 246 ถ้ากรณีฟังได้ตามคำร้องศาลมีอำนาจออกหมายจับและออกหมายขังจำเลยตามคำพิพากษาให้จำคุก เรื่องนี้จึงน่าหวาดเสียวตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 246 ซึ่งเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการบังคับการลงโทษจำเลยในคดีอาญากรมราชทัณฑ์จะต้องทำการขังจำเลยไว้ในเรือนจำตามหมายขังของศาลจะนำไปขังที่อื่นไม่ว่าเป็นวัดหรือโรงแรมหรือโรงเรียนหรือโรงพยาบาลไม่ได้จนกว่าจะครบเวลาจำคุกตามหมายขังนั้น ถ้าหากจะนำตัวจำเลยออกจากเรือนจำกรมราชทัณฑ์จะต้องขออนุญาตต่อศาลที่ออกหมายขังนั้นก่อนอธิบดีกรมราชทัณฑ์หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะอนุญาตเองไม่ได้ที่มีการตรากฎกระทรวงให้การนำตัวจำเลยออกนอกเรือนจำต้องขออนุญาตอธิบดีกรมราชทัณฑ์นั้นเป็นเรื่องภายในของกรมราชทัณฑ์และอธิบดีกรมราชทัณฑ์ยังมีหน้าที่ต้องขออนุญาตศาลก่อนเหมือนเดิมจะสั่งอนุญาตเองไม่ได้เพราะขัดต่อมาตรา 6 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา และแม้มีการขออนุญาตศาลจะมีอำนาจอนุญาตได้เฉพาะ4กรณีคือจำเลยวิกลจริตจำเลยอาจเสียชีวิตถ้าถูกจำคุกต่อไป จำเลยเป็นหญิงตั้งครรภ์เกิน3เดือนจำเลยคลอดบุตรยังไม่เกิน3ปีและต้องเลี้ยงดูบุตร4กรณีนี้เมื่อศาลอนุญาตแล้วศาลจะออกหมายปล่อยเพื่อให้กรมราชทัณฑ์อนุญาตให้จำเลยออกไปจากเรือนจำได้และเมื่อหมดเงื่อนไขแล้วกรมราชทัณฑ์จะต้องรายงานต่อศาลจากนั้นศาลจะออกหมายจำคุกตามจำนวนกำหนดจำคุกที่เหลืออยู่โดยไม่ถือว่าการออกไปนอกเรือนจำนั้นเป็นเวลาจำคุกเว้นแต่ในกรณีที่ศาลให้ออกไปนอกเรือนจำแล้วศาลกำหนดให้ต้องไปอยู่ในสถานที่ที่ศาลกำหนดหรือที่กำหนดในกฎกระทรวงเช่นสถานที่ซึ่งประกาศเป็นเรือนจำชั่วคราวกรณีนี้ถือว่า เวลาที่อยู่ในสถานที่นั้นเป็นเวลาถูกจำคุกด้วยและให้หักออกจากกำหนดการจำคุกเพราะถือว่าถูกจำคุก ปรากฏว่าการนำตัวนายทักษิณออกไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนั้นกรมราชทัณฑ์ไม่ได้ขออนุญาตจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจึงเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอันเป็นความผิดทางอาญาผู้เกี่ยวข้องสมรู้ร่วมคิดหรือผู้สนับสนุนย่อมต้องรับผิดทางอาญา นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์เป็นสสรายสมัยพรรคประชาธิปัตย์นักร้องชั้นครูคนหนึ่งส่วนใหญ่จะร้องเรื่องใหญ่ๆที่มีความเสียหายหลายแสนล้านบาทเช่นกรณีสนามบินสุวรรณภูมิหรือโทเว